ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของสมการและอสมการ exponential กันนะคะ ซึ่งเรามีความรู้เดิมอยู่แล้วในเรื่องของเลขยกกำลัง เราก็จะนำความรู้เรื่องเดิมเนี่ยค่ะ มาเชื่อมโยงการใช้วิธีการแก้สมการและอสมการกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของสมการ exponential ก่อนนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยเราก็มิจะจะทบทวนในเรื่องของสมการก่อนจากสิ่งที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะ สมการเนี่ยคืออะไร คือประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ค่ะที่ใช้แสดงว่าสองสิ่งเหมือนกันหรือเทียบเท่ากัน เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับดังตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น สองบวกสาม เท่ากับ ห้า แบบนี้ ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่แสดงด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ประโยคนั้นเราถือว่าเป็นสมการนะคะ ต่อจะให้มันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ เมื่อไหร่ที่มันแสดงความสัมพันธ์ด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นั่นหมายความว่ามันเป็นสมการ สมการจะมีสองอย่างคือสมการที่เป็นเท็จกับสมการที่เป็นจริงนะคะ หรือสมการที่มีตัวแปรก็คืออย่างเช่น x ลบกับ x เท่ากับศูนย์แบบนี้หรือ x ลบหนึ่งเท่ากับสองนะคะ นี่คือสมการค่ะ คราวนี้เราก็นำความรู้เรื่องสมการเนี่ยก็มาเชื่อมใช้ในเรื่องของสมการ exponential กัน ในเรื่องของสมการ exponential นะคะ มันคืออะไร มันก็คือสมการที่มีตัวแปรเป็นเลขชี้กำลังนั่นเอง เช่น หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลัง x เท่ากับ ยี่สิบ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็ถือถือว่าเป็นสมการใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสมการ exponential เพราะถือว่ามีเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรนั่นเองนะคะ ทีนี้เราวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการแก้สมการ exponential กัน แต่ขั้นตอนของมันมีการทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำฐานทั้งสองข้างค่ะ ได้เท่ากันแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ว่าเลขชี้กำลังของทั้งสองข้างเนี่ยต้องเท่ากันด้วยนะคะ ก็คือเราต้องทำตัวฐานนะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังเนี่ยให้มันเท่ากันก่อน แล้วเราถึงจะได้คำตอบของตัวแปรออกมา สอง ทำเลขชี้กำลังให้เท่ากันค่ะ เมื่อเลขชี้กำลังทั้งสองข้างเท่ากัน แต่ฐานกลับไม่เท่ากัน อันนี้คือขั้นตอนของมันในการทำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงหาเซตคำตอบของสมการ หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลัง x เท่ากับ แปดสิบเอ็ด สิ่งแรกที่นักเรียนต้องสังเกตคือ สังเกตว่าฐานเนี่ยเป็นตัวฐานตัวเดียวกันหรือยัง หากฐานไม่ใช่ตัวเดียวกัน นักเรียนจะต้องทำฐานให้มันเป็นตัวเดียวกันก่อนนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ แปดสิบเอ็ด ค่ะ เนื่องจากทำไมคะ แปดสิบเอ็ด เนี่ยมันยังไม่เท่ากับฐานกับ หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลัง x ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ แปดสิบเอ็ด เนี่ยให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง ก็จะได้อยู่ที่ สาม ยกกำลังอะไรนะคะ ยกกำลัง สี่ นั่นเองถูกไหมคะ อ่าสามยกกำลัง สี่อ่า ถ้าเราจะทำให้มันฐานเท่ากันเราก็จะได้เป็นอะไรคะเป็นหนึ่งส่วน สามทั้งหมดยกกำลัง ลบสี่นั่นเองเพราะเราต้องการทำไมคะต้องการเตะให้มันฐานเนี่ยลงไปอยู่ด้านล่างถูกไหมคะตรงนี้มันก็จะได้เป็นลบสี่เพราะฉะนั้นมันก็ทำไมกันคะเท่ากันแล้วนะตอนนี้อ่ะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้แล้วค่ะว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมคะถ้าเราเปรียบเทียบกับในโจทย์เพราะฉะนั้นจะได้จะได้นะคะ หนึ่งส่วนสาม x ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังลบสี่เพราะฉะนั้น มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับแล้วเห็นไหมคะตัวฐานเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นในข้อนี้ x ของนักเรียนก็จะเท่ากับ ลบสี่ค่ะเพราะฉะนั้นเซตคำตอบนะคะของสมการนี้นะคะก็ต้องเป็น ลบสี่ค่ะ เซตคำตอบนะคะ ของ สมการนะคะก็คือ ก็คือ ลบสี่ นะคะ ต่อมาข้อที่ สองค่ะจงหาเซตคำตอบของสมการ สี่สิบเก้า ส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลัง x เท่ากับ สามส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลังเศษสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าตัวฐานทั้งสองข้างมันทำไมคะมันยังไม่เท่ากันเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทำไมคะ ทำตัวฐานเนี่ยให้มันเป็นตัวเดียวกันเราถึงจะหาคำตอบได้เพราะฉะนั้นจาก ตัวแรกเลยค่ะสี่สิบเก้าส่วนด้วยเก้า ทั้งหมดยกกำลัง x มันก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ส่วนเจ็ด ยกกำลังเศษสามส่วนสอง เพราะฉะนั้น เราก็ทำไมคะเราต้องทำให้อยู่ในรูปของฐานที่มันอยู่เป็นตัวเดียวกันให้ได้เพราะฉะนั้น ในสี่สิบเก้าส่วนเก้าเนี่ยค่ะเราก็จะได้เลขยกกำลังก็คือเท่าไหร่คะก็คือเจ็ด ส่วนด้วยอะไรคะสาม ทั้งหมดยกกำลังอะไรคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้ววงเล็บปิดก็คือ x ถูกไหมคะอ่าก็คือทำตัวทำตัวที่ตรงนี้ก่อนให้มันอันนั้นกันอ่า ต่อไป ฝั่งตรงข้ามอ่าคือในฝั่งนี้คือเจ็ดส่วนสามแต่ตรงนี้เป็นสามส่วนเจ็ดเพราะฉะนั้นเราทำยังไงถึงจะให้มันเท่ากันเราก็ทำไมคะกลับค่ะ กลับให้มันไปอยู่ด้านบนอ่าจากสามส่วนเจ็ดมันก็กลายเป็นเจ็ดส่วนสามเพื่อที่เราจะให้มันเท่ากันเพราะฉะนั้นเลขยกกำลังตรงนี้ก็ต้องเป็นลบหนึ่ง อ่ะแล้วทั้งหมดปิดด้วยอะไรคะปิดด้วยเศษสาม ส่วนด้วยสองถูกต้องไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวฐานทำไมกันคะตัวฐานเท่ากันแล้วตัวฐานเท่ากันแล้วนะคะเราก็ทำการ take อ่า take x เข้าไปตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังอะไรคะ สอง เอ็กซ์ อ่ะส่วนฝั่งนี้ก็ take ตัวนี้เข้าไปทำการหาคำตอบเช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดส่วนสามทั้งหมดยกกำลังอะไรคะ ลบเศษสามส่วนสอง อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ฐานเท่ากันแล้วค่ะ อ่าเราก็นำทำไมคะนำนี่ค่ะนี่ตรงนี้นะคะเลขยกกำลังตรงนี้มาทำการหาคำตอบของค่า x เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ก็คืออะไรคะ อ่าเราก็นำคำตอบเลยก็คือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับอะไรคะลบ สามส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราอยากทราบเหมือนกับการแก้สมการถูกไหมเพราะฉะนั้นอยากทราบค่า x เราก็ต้องย้ายเลขสองไปทำอะไรคะ จากคูณอยู่ก็ย้ายไปเป็นหารเพราะฉะนั้นได้เป็น x เท่ากับลบสามส่วนสองคราวนี้มันเป็นการหารเศษส่วนซ้อนใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไมคะเปลี่ยนจากหารทำไมคะ เป็นคูณกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรคะคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรได้เป็นลบเศษสามส่วนด้วยสี่ค่ะเพราะฉะนั้นค่า x ของนักเรียนก็ เป็นเซตคำตอบของก็คือ ลบสามส่วนสี่นั่นเองนะคะ ต่อมา ข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปนะคะจงหาเซตคำตอบของ สมการ สอง ยกกำลัง x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ แปดยกกำลัง x ลบสองอ่า เราก็ทำการทำไมคะดูที่ตัวฐานก่อนว่าตัวฐานเนี่ยใช่ตัวเดียวกันหรือไม่อ่ะ ข้อนี้จะต้องใช้การวิเคราะห์ เยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามีหลายขั้นตอนที่จะต้องให้ทำตัวฐานเนี่ยมันเท่ากันนะคะอย่างแรกเลยนะคะ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วย สอง เอ็กซ์ เท่ากับ แปด เอ็กซ์ ยกกำลังลบสอง อ่ะเราก็จัดการตัวฐานก่อนอ่ะอย่างฝั่งซ้ายมือ สอง เอ็กซ์ ยกกำลัง x กำลังสองลบสองเนี่ยยังคงเหมือนเดิมแต่เราจัดการที่แปดค่ะ แปดเนี่ยทำเป็นเลขยกกำลังใช่ไหมคะก็จะได้เป็นสองยกกำลังสามถูกไหมคะแล้ววงเล็บปิดคือ x ลบด้วยสอง ค่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการ take ใช่ไหมคะ take ตัวที่อยู่ฝั่งนี้ เข้าไป นะคะ take เข้าไปฝั่งซ้ายยังอยู่เหมือนเดิมนะคะฝั่งซ้ายอยู่เหมือนเดิมก็คือสองยกกำลัง x กำลังสองลบด้วย สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ take เข้าไปกลายเป็นสองยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ลบด้วยหกค่ะ อ่ะหลังจากนั้นนักเรียนก็ทำไมคะ นำส่วนนี้ค่ะ ส่วนข้างบนมาเลย เพราะตัวฐานมันทำไมแล้ว มันเท่ากันแล้วค่ะ อ่า มันเท่ากันแล้ว เราก็นำ x ยกกำลังสองลบด้วย สอง เอ็กซ์ ค่ะ เท่ากับฝั่งนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบด้วย หก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่วิธีการแก้สมการอย่างเดียวแล้ว มันเป็นวิธีการแยกตัวประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ่ะ นักเรียนก็จัดการให้มันจัดกลุ่มเดียวกัน อ่ะ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ อ่ะ ย้ายจากเดิมบวก สาม เอ็กซ์ กลายเป็นอะไรคะ เป็นลบ สาม เอ็กซ์ อ่ะ จากเดิมเป็นลบหกก็กลายเป็นอะไรคะ เป็นบวกหก เท่ากับอะไร ก็เท่ากับศูนย์ อ่ะ เราก็จัดการตัวที่มันสามารถทำไมกันได้ หาคำตอบได้นะคะ ตัวนี้สามารถรวมกันได้ก็จะเป็น x กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ บวกด้วยหก อ่ะ ใช้วิธีการแยกตัวประกอบ อ่ะ แยกเป็นสองวงเล็บ เพื่อที่จะได้หาค่า x อ่ะ ความรู้เดิมตั้งแต่ม.ต้นนะคะ อ่ะ อะไรคูณกันได้บวกหกและบวกกันได้ลบห้า ก็จะมีอะไรคะ x ลบสองกับ x ลบสาม เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมคะ จับแยก อ่า x ตัวแรกก็เป็น x ลบสองเท่ากับศูนย์ และ อ่า และ x ลบสามเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวแรก x ก็เท่ากับเลขอะไรคะ เลขสอง และตัวที่สองก็คือ x เท่ากับเลขสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่า x คำตอบข้อนี้ก็จะมีกี่ค่าคะ มีสองค่านั่นเอง ก็คือ x เท่ากับสองและ x เท่ากับสามค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการแก้สมการนะคะ exponential นะคะ ซึ่งเราจะต้องนำความรู้ในเรื่องของเลขยกกำลังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็วิธีการแยกตัวประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนักเรียนก็สามารถศึกษาได้ที่หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ